ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผม มีเพชรบ้านนาที่ดูกิ่งเยอะๆอยู่คู่หนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่กิ่งเยอะ ก็หากเผื่อท่านไหน สนใจจะเอางานแบบนี้ไปทำนะครับผมก็ อันนี้เหมาะนะสำหรับไม้กิ่งเยอะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผม กิ่งจะดูเยอะๆอย่างนี้นะครับผม มีกิ่งหนึ่งนะตรงนี้นะ หักไปนะแตกใหม่ อันนี้หักไปนะ อันนี้ไม้ตกโต๊ะไปทำแต่ก็เป็นไรครับนะครับผมก็ไม้จะแตกกิ่งแตกความไปเองนะครับผมแล้วก็มีความสวยงามเช่นเดิมนะครับผม อันนี้เป็นไม้ธรรมชาตินะครับผมเป็น ไม้เพาะเมล็ด อันนี้เป็นเพชรมนาเพาะเมล็ดนะครับผมคู่นี้อยู่ที่300อันนี้ราคาของคู่นี้300 บาทครับผม ไม้ประมาณนี้นะ300 บาท หากท่านไหนยังสนใจการทำงานชวนชมคือเอาต้นแบบนี้ไปเสียบ คือการเสียบกิ่งนะครับผม อันนี้หนอนลงแล้วเนี่ย ดอกสวยมากนะเนี่ยแล้วหนอนลงก็แล้ว อันนี้ไม้ต้นเล็ก อันนี้คือเล็กมากนะทำให้ดูแบบเล็กๆได้ขนาดต้นนี้ใช่ไหมไซส์นี้นะไซส์นี้แหละแต่ว่ารากข้างล่างแข็งแรงนะอันนี้รากสวยนะต้นนี้ โครงสร้างสวยนะไม้ต้นนี้อนาคตเนี่ยเอาไปทำจากโครงสร้างสวยมาก ก็จะมีต้นนี้นะครับผมอ้วนหน่อยนะต้นนี้ ดอกประมาณนี้นะ เอาไปเพื่อเสียบหรือว่าหรือจะไปเลี้ยง ไม่ต้องเสียบก็เดี๋ยวแถเราชอบ อันนี้ต้นหนึ่งแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะครับผม อันนี้ต้นนี้จะโตหน่อย อันนี้จะกิ่งเยอะนะไม้แบบนี้ไม้แบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกเลี้ยงสวยอย่างเดียวก็ได้ อันนี้คือ3ต้นนะ แล้วก็จะให้อีก7ต้นเป็น10ต้น ที่180 บาทนะ อันนี้คือ3ต้นนี้แล้วก็จะเพิ่มอีก7ต้น ต้นไซส์เดียวกันนะครับผมอีก7ต้นก็เป็นเป็น180 บาท หากท่านใดสนใจนะครับ ผมที่จะเอาไปเสียบงานนะครับผม เอาไปเสียบงานอย่างนี้นะเนี่ย แต่ถ้าเราเลี้ยงดีๆให้น้ำไม่ดีแล้วไม้เราก็โตไว การทำให้เคล็ดลับไม้โตไวก็มีอยู่นะเคล็ดลับแบบง่ายๆบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้วันหลังถ้ามีเวลาผมจะทำให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะที่ผมทำ ที่ไม้ไม่ได้ความก็เอามาทำเอามาโน้มกิ่งลงทำกิ่งหักไปตรงนี้เห็นไหม กิ่งหัก ทำตกโต๊ะ ก็เลยหักไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวบานได้เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันอันนี้น่าจะเป็นบัวชมพู อันนี้มีสวนต้องมาตัดรากทิ้งนะตัดรากทิ้งเพราะไม้ไม่รากมาเดิน ก็มีหลายต้นอันนี้จะเป็นไซมอนหลายต้นที่ยังไม่ออกดอกนะก็ถ้าหนอนไม่กินก็จะได้เห็นดอกนั่นแหละนะ อันนี้พูดตรงแหละเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณเช้านี้ก็มาเท่านี้ครับผมขอบคุณที่เจอกันใหม่ตอนเย็นครับผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผม